พวกเขาไม่พอใจผลการตัดสิน คนดูโห่คว่ำนิ้วโป้งลงพื้น หลายคนเองครับอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไม่ว่าจะบนเวทีหลังชกเสร็จ หรือข้างล่างเวทีเวลาดูไฟท์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ชกเสร็จ เจ้าตัวนั้นมักจะเอื้อนเอ่ยคำว่าอยากจะเจอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อีกสักครั้ง เดี๋ยววันนี้เรามารู้กันครับว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงซุปเปอร์เล็กอยากจะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ขนาดที่ว่าในการยอมปีนขึ้นเวทขึ้นไปชิงแชมป์กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจ้าตัวก็ยอมเพื่อให้ได้เจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาครับประมาณปี 2561 ที่ประเทศอังกฤษโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้มีโอกาสได้ชกกันครับและก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชนะไปในเพียงยกที่ 2 เพราะว่าหลังจากที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เข้ามุมไปครับแผลแตกที่คิ้วซ้ายมันลึกเกินและแพทย์สนามมองว่าเป็นอันตรายต่อการชกในยกต่อๆไปครับและในเหตุการณ์นั้นเองครับเป็นต้นเหตุจุดประกายที่ฝังใจซุปเปอร์เล็กมาตลอดกาลเรียกได้ว่าจำไม่ลืมเลยครับสำหรับเหตุการณ์นั้นเพราะว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กเองก็ไม่สบายใจกับผลการชนะแบบนี้ครับซึ่งทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก็เผยต่อสื่อสาธารณะนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทำไมเจ้าตัวถึงอยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อีกสักครั้งเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับซึ่งในไฟท์นั้นแพทย์สนามเห็นว่าแผลของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นอันตรายเลยจับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แพ้แต่ปฏิกิริยาในสนามคนดูโห่ฮาคว่ำนิ้วโป้งลงพื้นพวกเขาไม่พอใจครับกับผลการตัดสินก็ธรรมดานะครับกองเชียร์ของบ้านเขาผิดหวังก็แสดงออกมาไม่ว่ากันครับแต่สำหรับผมนั้นมันไม่เคลียร์ครับจะแพ้หรือชนะอยากให้ชัดเจนกว่านี้นี่เป็นเหตุผลที่ผมต้องการเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แม้ว่าผมจะเคยเอาชนะเขามาแล้วก็ตามครับและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไว้ให้กับสื่อในประเด็นที่ว่าทำไมถึงอยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับก็ถือว่าความรู้สึกของซุปเปอร์เล็กนั้นครับวันนั้นแววตาในการชูมือก็ถือว่าเห็นชัดเจนว่าเจ้าตัวนั้นสีหน้าเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยครับและดูรวมๆแล้วครับจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในการขึ้นเชือกขึ้นมุมไปขอเสียงเชียร์จากแฟนมวยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่ได้แพ้ครับก็ถือว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีการแสดงอาการเล็กๆน้อยๆครับกับผลการตัดสินของกรรมการซึ่งเจ้าตัวก็อาจจะไม่พอใจเหมือนที่แฟนมวยในสนามโห่ลั่นทางด้านซุปเปอร์เล็กแล้วก็ไม่พอใจในการตัดสินด้วยครับซึ่งในเหตุการณ์แบบนี้ครับโอ้โหครับมันทำให้สภาพจิตใจของซุปเปอร์เล็กน่าจะย่ำแย่และก็คงต้องจำมาจนถึงวันนี้ครับแต่ซึ่งประเด็นในเรื่องของการโห่ครับมันก็คล้ายๆกับศึกใหญ่ที่ผ่านมาครับเราก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันแต่เราก็ได้รู้ถึงสภาพจิตใจของซุปเปอร์เล็กเราลองนึกสภาพนะครับว่าตัวเราไปไม่กี่คนไม่กี่ชีวิตครับไปในที่บ้านเขาประเทศเขา เราชกเต็มที่เราตั้งใจไปชกเต็มที่ ซึ่งผลตัดสินออกมาว่าเราเป็นผู้ชนะ แต่เรากลับกลายเป็นคนโดนโห่และไม่พอใจเสียอย่างนั้นครับ โอ้โห แบบนี้มันน่าช้ำใจจริงๆครับสำหรับซุปเปอร์เล็ก และนี่ครับก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ชัดเจนสำหรับการที่อยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ซึ่งการเจอในศึกใหญ่ครั้งนี้ONE 168 ที่อเมริกา ทางด้านซูเปอร์เล็กครับก็คงอยากแสดงให้เห็นว่าการชนะในไฟต์อดีตที่ผ่านมานั้น มันคือชัยชนะจริงๆ ของเจ้าตัวที่ทำได้ครับ ทั้งนี้เองครับก็ถือว่ามี story ขึ้นมาครับสำหรับคู่นี้ว่าทำไมถึงอยากได้เจอกันครับ ไฟต์นี้ครับต่างคนต่างยืนที่สุดของที่สุดบนโลกใบนี้ครับ มาเจอกันแบบนี้วัดกันไปเลย ให้สะเทือนไปถึงแฟนมวยอังกฤษ ว่าจะได้เห็นมวยไทย ยอดมวยไทยอย่างซุปเปอร์เล็กของเรา โชว์ฝีไม้ลายมืออย่างเต็มที่ให้ทั่วโลกได้เห็น และสุดยอดของสุดยอดมวยไทยต่างชาติอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ใครจะอยู่ใครจะไปเคลียร์ใจให้รู้เรื่องในศึกONE 168 ที่จะถึงนี้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ